สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ประเทศกัมพูชานะครับ และข้างหลังผมนี่คือมรดกโลกนะครับ นี่คือนครวัดนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของกัมพูชานะครับ ความสวยงามจะเป็นยังไงครับ ผมติดตามกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ Gift Angel จะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวต่างประเทศกันนะฮะแต่ไม่ได้ไปถึงเมืองนอกเมืองนาที่ยุโรปอะไรอย่างนี้นะฮะเราก็อยู่บริเวณเอเชียนี่แหละนะครับนั่นคือประเทศกัมพูชานั่นเองนะครับที่เราจะไปนั่นก็คือนครวัดนครธมนั่นเองครับหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกกันเนี่ยนะครับก็คือเมืองเสียมเรียบนะครับหรือเรียกภาษาไทยนะฮะเรียกเป็นไทยก็คือเสียมราชนะครับฝรั่งเขาจะเรียกเมืองนี้ว่า Angkor นะฮะแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยว่าเมืองพระนครนั่นเองครับสอดคล้องกับภาษาเขมรที่เรียกว่าอังกอร์นะฮะชื่อที่ชาวต่างประเทศรู้จักกันดีในแดนปราสาทแห่งนี้ก็คืออังกอร์นะฮะเมื่อมาถึงเมืองเสียมเรียบแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องประหลาดใจนะฮะที่เหตุใดหนอชนชาติขอมจึงนิยมชมชอบที่จะมาสร้างปราสาทหินไว้มากมายนะครับแบบกระจุกตัวไว้ที่เมืองเสียมเรียบแห่งนี้จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับปราสาทหินนครวัดนครธมเมื่อมาถึงจะพบเชิงสะพานนาคและสิงห์คู่ที่เฝ้าประตูขนาดใหญ่สิงห์คู่นี้มีใบหน้าชำรุดแต่รูปทรงทางศิลปะยังสวยงามภูมิฐานเชื่อว่าใบหน้าของสิงห์คู่นี้จะเหมือนกับสิงห์คู่ที่หล่อจากโลหะอยู่ที่หน้าประตูโบสถ์ของวัดพระแก้วมรกตที่กรุงเทพมหานครนั่นเองครับความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเห็นแล้วยังอัศจรรย์ใจไม่รู้หายแน่นอนครับชนชาติขอมสมัยโบราณสามารถนำหินทรายก้อนขนาดมหึมาชักลากจากภูเขาพนมกุเลนระยะทางกว่า50กิโลเมตรมาสร้างเป็นปราสาทหินยุคนั้นคงต้องเกณฑ์ทั้งแรงงานคนและสัตว์ประเภทช้างม้าวัวควายเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับถึงจะก่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้ได้ฮะเมื่อขนย้ายไปยังสถานที่ที่จะสร้างปราสาทก็จะต้องวางผังแบบแปลนในการก่อสร้างแล้วทำการวางเรียงหินให้ทับซ้อนเทินกันขึ้นไปเป็นตัวปราสาทหรือองค์พระปางเป็นโคบุระหรือซุ้มประตูมียอดแหลมแล้วทำการแกะสลักเสลาให้เป็นลวดลายและนางอัปสรที่นครวัดมีมากถึง 1,500 นางแต่ละนางทั้งใบหน้าเครื่องแต่งกายและทรงผมแตกต่างไม่เหมือนกันเลยที่กล่าวข้างต้นเป็นภาพรวมของความสามารถของชนชาติขอมที่นำหินทรายมาสร้างปราสาทหลายสิบแห่งในที่นี้ขอยกตัวอย่างปราสาทนครวัดแห่งเดียวที่สร้างขึ้นในอาณาบริเวณ4ตารางกิโลเมตรรอบนอกมีระเบียงคดเป็นกำแพงยาวด้านละ 1.9 กิโลเมตรและยังมีการขุดคูน้ำแต่กว้างเหมือนแม่น้ำกว้าง 890 เมตร ล้อมรอบไว้อีกชั้นหนึ่ง ทางเข้าปราสาทเป็นสะพานหินยกสูงข้ามคูน้ำ เมื่อเดินผ่านซุ้มประตูระเบียงคดชั้นนอกเข้าไป ก็จะเห็นความยิ่งใหญ่อลังการของปราสาทนครวัดอยู่ตรงหน้าสำหรับรายละเอียดของปราสาทและลวดลายแกะสลัก เมื่อเข้าไปชมอย่างพินิจพิเคราะห์แล้ว ท่านผู้ชมจะทึ่งในความสามารถของมนุษยชาติในยุคขอมโบราณ ที่ฝากฝีมือไว้ให้ปรากฏจนทุกวันนี้ได้อย่างไม่น่าเชื่อจริงๆครับ
และจุดนี้นะครับที่เป็นจุดไฮไลท์ของปราสาทบายนนะครับ นี่คือนครธมนะฮะจุดนี้หลายคนบอกว่าต้องทำท่านี้ครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จมูกนะครับชนกับหินก้อนนี้นะฮะกับหินลูก เนี่ยครับหน้าคนก้อนนี้นะครับ
เปลี่ยนผันเป็นวันที่ฟ้าสว่าง
ครับผมนะฮะทั้งหมดนี้ก็คือความสวยงามของนครวัดนะครับที่ประเทศกัมพูชานะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมรดกโลกนะครับ ที่คนไทยหลายคนนะครับ เคยมาสัมผัสแล้วก็ทาง Gift Angel ของเรานะครับ ก็เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วนะฮะหวังว่าคงสนุกกันนะครับ
พบแสงดวงตะวัน จะรอรับวันที่มันเปลี่ยนผันเป็นวันที่ฟ้าสว่าง